เด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าภูมิเจ้าทานก็ได้ ขอเปิดโชคเปิดลาภเถิด
เอาสักเคให้หน่อยครับ
ครับครับ
นี่นี่นี่ คือเสียงดังฟังชัด ฟังชัด
อันดับต่อไปพ่อสวัยก็สิเป็นผู้เป่าสักเคเทวดา บอกภูมิเจ้าที่ ก่อนอาจารย์เพิ่นสิได้ขอโชคขอชัยงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี่ นะครับ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาวิกิตกิตาปริตังพนันตุ สาเกกาเมจรูเปคิริสิขรตเรจันตาลิเควิมหาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนาคหาเนเคหะวัตุมิเคเตภุมมาจยันตุ เทวาชลทลาวิสเมยคาคันธปนาคาอิทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสาวนากาโลอายัมมทันตาธัมมัสสาวนากาโลอายัมมทันตาธัมมัสสาวนากาโลอายัมพทันตา สาธุสาธุสาธุพุทธเปิดธรรมะเปิดสังฆเปิดจงเปิดโชคเปิดลาภบุญสตาคาเหกับพวกผู้ขาทั้งหลายเมื่อนี้มาขอโชคขอลาภเด้อปู่เอ้ยเอาบาทนี่ขอนิมนต์ขอนิมนต์
อืม มันเป็นตัวที่เป็นขึ้นก็มี อืม
ตอนนี้
อืม อืม
สองสองเจ็ดเลย
อืม.
อืม
คนก็แบบ
อืมจะว่างช่วงนี้นะผม เนาะได้คือกันนะ ตัวโค้งๆหัน สงสัยเป็นวงเล็บบ่
ต้องถามอาจารย์ตัวนานี่สิเป็นจังไดนี่อาจารย์เว้าสู่ฟังหน่อย ตัวนาสิเป็นหยังนี่
ตัวนาเป็นวงเล็บบ่อาจารย์
อืมจังเป็นจั่งซั้นบ่ออก แต่ได้
ว่าว่าเป็นเลขนี่มีตั้งแต่ไอ้สองสามสามตัวทั้งหลังนั่นบ่
สามตัว
อ่าเอาสามตัว
ตัวทั้งหน้าว่าตีเป็นเลขแล้วเนาะ
บ่แม่
อืม
มันคือขั้นธนูนี่ไหม
มันตียากนะ มันตีจั่งใด
เนี่ย ตีเป็นตัวใดอาจารย์ฟังเสียงอาจารย์รอนี่ครับ
อาจารย์ตีตีสิเป็นตีเป็นหยัง หนึ่งหนึ่งห้าบ่อาจารย์
หนึ่งหนึ่ง ก็สิเป็นเก้าก็ได้ เก้าเก้า เก้าเก้า
เอ่อ คือตัวข้างหน้านี่มันคล้ายๆหนึ่งบ่อาจารย์
อืม
ตัวกลางคล้ายๆเก้าบ่
อืม
อ่าตัวหลังนี่หาแน่นอนเนาะ
เป็นคือหาหรือสองก็ได้
หาหรือสองก็ได้โอ้
ประมาณนี้
นี่ซี่ว่าหนูเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดห้าครับว่าซั่นว่าหนึ่งเจ็ดห้าครับว่าซั่น
อืม
อืม
นี่นี่นี่
โอ้ยเหยียบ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 
อยู่ไสโอ้ข้อยละหาเลขอยู่
เหยียบ
ตีตีซอยกันเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
เอาลองลองพิจารณาเบิ่ง
ครับ
พิจารณาเบิ่ง
ตีเป็นตัวไหนล่ะบุญ
ผมบ่
ครับ
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
เท่านั้น
เท่านั้น
กับหกหกห้า
กับหกหกห้า
เก้าเก้าห้าเท่านั้น
ขั้นนั่งพุ่นมันจะเป็นห้าหกหกเนาะ
ห้าหกหก
ห้าหกหกแต่เบอร์ข้างนี้มันจะเป็นเก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า ถ้าอ่านมาแต่งพุ่นเป็นห้าหกหก
ห้าหกหก
สั่นตัว
สั่นตัวจะมีสามตัวเนาะ แต่ว่าตัวกลางนี่มัน มัน มันบ่โค้งคือหนึ่งนี่มันจะเป็นเก้าไปเห็นไหม
แม่นบ่
แม่น
นี่จะเป็น
หนึ่งเก้าห้า
บ่ เก้าบ่นี่จังได
อืม
เอากันแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิวิเคราะห์เบิ่งท่อนตัวเนาะ
อืม
ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ดึกขึ้นตัว
เออ
เพราะเพื่อนตอนนี้นี่ เห็นเป็นหนึ่งเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ผม
หนึ่งหนึ่งหาเลยบ่
เป็นได้ขึ้นหนึ่งคือเก้ากับหกเท่านั้น
แม่น
อ่าสองตัวหน้านี่
อืม
อืม แต่แต่โดยส่วนมากแล้วก็สิตีจังซี่ละ
อืม
สิบสิบห้าบ่หรือหกห้าจังซี่บ่
เออแม่นคืออยู่เด้
สิบห้าหกห้าคันแม่นตัดสองตัวเนาะ
แม่นแม่น
สิบห้าหกห้าหกหกทันตัว
ตัวตัว
อืม
ห้าหกหก หนึ่งหนึ่งห้าห้าหกหก ห้าเก้าเก้า
อืม ตัว
กันตัว
แต่เบิ่งทั้งพุ่นติ
เมืองทั้งพุ่นกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอีกทางหนึงให้ เอฟ ซี เบิ่งสักวันเด้อบัดเด้อ
ต้อง เบิ่งให้มัน
ต้องเบิ่งหลายทางต้องเบิ่งหลายทางโอ้ถึงเหยียบน้ำกับปานนั่นบัดโอ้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  นอนไม่ไผ่จ้อย
ไปเบิ่งทางพุ่นครับปาก เอฟ ซี
เอามาเบิ่งทั้งพี่เพื่อผู้ตีทั้งพี่เปลี่ยน
แต่ว่าทั้งนี้ครับ
โอ้ยทั้งพี่สวยงามมาก
สวยงามเลย
อืม เฮ็ดอ้อยซ้อยอยู่ ฮะ ถ้าทั้งปีเฮาก็สิตีเป็น ห้าหกหกบาดนี้
หานี่งาม
หางามโพดงามเดียว
ก็หกงามอีก
อืม หกก็งามถ้าตีเป็นทั้งนี้ตีไปตีเป็นห้าหกหก อืม ถ้าเฮาเบิ่งทั้งที่ผ่านมาน่ะมันเป็นหนึ่งหนึ่งห้าแต่นี้
แมนแมน เป็นเลขหนึ่งไทย
อืม อ่าสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดเห็นต่างจังไดก็ว่ากันไปครับพ่อพี่น้องครับ อืม ความคิดไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นเขาเจ้าว่า
อืมแม่นอีหลี
อ่าเพราะนั่นก็เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลที่สิวิเคราะห์ไปจังได
อืม
อืมมักจังไดก็ ล่องให้แนวทางกันเบิ่งคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเบิ่งว่าผู้ใดเห็นเป็นจังไดถือว่าออกความเห็นซอยกันละไป
แม่นครับแม่นครับ
อืม ถือว่า ให้แนวทางซอยกัน วิเคราะห์ซอยกันสันตัวเนาะ
แม่นครับ
อืม
โอ้แต่ว่าทั้งสี่ห้าหกห้าหกหกงามเว้ย
ครับห้าหกหก หรือสิมาตัดสองตัวสิซื้อห้าหกหกห้ายังสิก็ได้
อืม แม่นครับ
เออหกหกห้าหก ไอ้ที่ไปที่มาของไอ้พ่นชีปะขาวนี่เป็นจังไดก่อนครับอาจารย์ครับ
คือ คือเป็นภูมิเก่าเพิ่นเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นเนี่ยก็นิมิตฝันว่าเพิ่นอยู่นี่
อืม
อืม
อ่านิมิตฝันว่าอยู่นี่อยู่นี่เด้อเพิ่นว่า
อืม
แต่แรกเพิ่นมาอยู่แต่แรกโพนก็บ่ใหญ่ดอก
ครับ
บัดนี้ก็อยู่มาอยู่มาก็ค่อยขยายขึ้นขยายขึ้น
อืม
โอ
เพิ่นก็ว่าเป็นภูมิเพิ่นอยู่นี่
้
อืม
ครับ
ก็มีนิมิตเกี่ยวนิมิตฝันอยู่
ครับ
เป็นเป็นรูปแบบนี้
ครับ
นะ
อืม แต่มาขอเลขนำไอ้พ่นชีปะขาวนี่ขอจังหวัดแล้วครับอาจารย์
ก็ได้อยู่สองสามงวดแล้ว มาพอ
สองสามงวดเนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าตอนมาเฮ็ดนี่ก็เริ่มก็มาคู่กันกับปูนั่นล่ะ
โอ
เออเริ่ม้มามาคู่กัน
ครับผม แล้ววันนี้ เข้ามาจังหวัดแล้วอาจารย์ตั้งแต่เฮาขอมานี่เข้าไป
ก็ ก็ เข้าอยู่แต่ว่าลางเที่ยก็ข้ามงวดจังซี่นะ
โอ้
เข้าอยู่ลางเที่ยเพิ่นก็เอามาข้ามงวดให้
ครับ ครับ
แล้วก็เลยอยาก ขอเพิ่นอีกลองเบิ่งจังซี้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ครับ ครับครับ
เป็นแนวทาง
อืม เอาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่น
ให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนวิเคราะห์ตัวใด ก็ได้เออขันมักขันชอบก็ว่ากันไป ชอบก็จัดขัดก็ผ่านสันตัวเนาะ
เท่านั้นแล้วครับ
ครับผม
บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ข้าง คนเฮานะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ